สวัสดีพี่ๆนาๆและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ก็มาเช็คแอร์นะครับ Samsung ครับ ขึ้น E หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ เกี่ยวกับสัญญาณ control ระหว่างบอร์ดในกับบอร์ดนอกนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดข้างนอกครับ มันจะติด แอล อี ดี สีแดงดวงเดียวนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนบอร์ด main ครับ บอร์ดข้างนอกครับ มีสองบอร์ดให้เปลี่ยนคู่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนคู่นะครับ บอร์ดข้างนอกมันเสียนะครับ สาเหตุก็อาจจะเกิดจากไฟนะครับ หรือสายกาวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าจิ้มที่สายไอ control นะครับ มันก็กระพริบนะครับ กระดิกนะครับ ถ้าให้ดีต้องเป็นอ่านี่มิเตอร์เข็มนะครับ แต่ว่าไอตัวตัวแผงข้างนอกครับ ตอนนี้มันเสียนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวแผงข้างนอกครับ แผง main กับแผงอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ ให้พี่ๆนะๆ